ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่เราอยากชวนคุณผู้ชมพูดคุยนะคะก่อนที่จะต่อสายตรงพูดคุยกับดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสนะคะก็คือเรื่องของ e-service นั่นเองค่ะล่าสุดเองนะคะ1กันยายนนี้นะคะจะบังคับใช้แล้วนะคะถามว่า e-service คืออะไรเผื่อหลายคนไม่ทราบนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะปกติแล้วนะคะบริการแพลตฟอร์มของต่างชาติที่เขาเข้ามาสร้างรายได้จากคนไทยใช้คำนี้ดีกว่านะคะซึ่ง ปกติเนี่ยเขาไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Apple Netflix Line เนี่ยนะคะยังไม่ได้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะก็คือตัว
อืม
VAT เนี่ยนะคะแล้วก็มีการพิจารณากฎหมายนี้ไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะจนกระทั่งล่าสุดนะคะเดือนกุมภาพันธ์ก็กฎหมายผ่านแล้วนะคะในราชกิจจานุเบกษาวันที่10กุมภาพันธ์แล้วก็เตรียมที่จะบังคับนะคะในการใช้เก็บภาษีของผู้ให้บริการกลุ่ม e-service ต่างๆเนี่ยนะคะในวันที่1กันยายนนี้เป็นต้นไปซึ่งก็จะทำให้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Google นะคะหรือแม้แต่ Apple ต่างๆ Microsoft เนี่ยนะคะที่มีรายได้ มากกว่า 1,800,000 บาทต่อปีต้องเสีย VAT คุณผู้ชมคุณไหมคะ 1.8 ล้านบาทถ้าเป็นนิติบุคคลเองหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้รับเป็นเงินเดือนคืออาจจะเป็นฟรีแลนซ์ต่างๆ 1.8 ล้านขึ้นไปยังไงก็ต้องเก็บ VAT อยู่แล้วนะคะเสีย VAT ให้ภาครัฐแต่พวก e-service แบบนี้ก่อนหน้านี้ไม่มีเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้า เรียกว่าเล่นเกมเดียวกันแล้วกันนะคะอยู่ในโรเดียวกันกับคนที่เป็นคนไทยซึ่งภาครัฐก็คาดว่าน่าจะเก็บได้ 5,000 ล้านบาททีเดียวเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าในรายละเอียดนะคะว่าในกฎหมาย e-service นี้ที่จะเริ่มบังคับใช้แล้วประเมินอย่างไรบ้างและจะถูกผลักภาระมาให้ผู้บริโภคหรือเปล่า VAT ที่เพิ่มขึ้น 7% จะถูกเก็บค่าใช้จ่ายค่าบริการเพิ่มขึ้น 7% หรือไม่นะคะพูดคุยพร้อมกันนะคะกับทางด้านของดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศค่ะอธิบดีกรมสรรพากรอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดรเอกครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเฟิร์นดรวิทย์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับดรเอกนิติผมเรียนถามข้อแรกนะครับกฎหมายก็จะเริ่มต้นมีผลบังคับใช้ก็คือ1กันยายนนี้แล้วคำถามแบบนี้ครับผู้ประกอบการต่างชาติผมใช้คำนี้บรรดาแพลตฟอร์มของ Big Tech นี้เนี่ยเขาได้เริ่มต้นทยอยเข้ามาในการที่จะจดทะเบียนเพื่อที่เตรียมพร้อมในการที่จะจ่าย VAT ภายใต้กฎหมายใหม่นี้แล้วหรือยังครับ
ใช่ครับกฎหมายที่จะเริ่มมีผลบังคับใช้วันที่ 1 กันยายนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเปิดระบบให้เขาเริ่มลงทะเบียนแล้วนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ตอนนี้มีคนมาลงทะเบียนแล้ว 18 ราย ก็
อืม
ผมก็ไม่คิดนะครับว่าคนจะแห่กันมาลงทะเบียน ได้เร็วขนาดนี้ภายในเวลาแค่
ค่ะ
3 วัน 4 วัน ก็ถือว่าเป็นในช่วงที่ผ่านมาแต่เราได้คุยกับเขาก่อนล่วงหน้านะครับพวกบริษัทแพลตฟอร์มต่างประเทศที่มาทำธุรกิจที่เมืองไทยเนี่ยแล้วเราไม่เคยเก็บภาษีเขาได้เลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขายินดีทุกคนเราได้คุยกันเบื้องต้นนะครับทุกคนก็ยินดีมา ชำระภาษีทำให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยครับ ครับ
อืม
แล้วเราคาดหวังไว้ว่ามากน้อยแค่ไหนคะ
18 รายครับ
18 รายตอนนี้ตั้งเป้าไว้หรือว่าที่มีการคุยกันก่อนหน้านี้อะค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ยจริงๆเราต้องเรียนนะครับว่าเราก็มีรายชื่อผู้ประกอบการแพลตฟอร์มต่างประเทศผู้ประกอบการต่างประเทศที่ใช้โอกาสการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมา ให้บริการในเมืองไทยมาทำ รายได้ที่เมืองไทยเนี่ยแต่ไม่ได้เสียภาษีเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ100รายเราได้ list รายชื่อมานะครับจากประเทศต่างๆสรรพากรประเทศต่างๆที่เราเป็น
อืม
partner ด้วยนะครับที่เขาเริ่ม
อืม
ค่ะ
ใช้ระบบนี้ไปแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยรายใหญ่ๆเนี่ยประมาณสัก25รายนะครับก็ตอนนี้เข้ามา18รายครับ
อา